สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บๆโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ อยู่กันในช่อง NuenG GTC เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ มีคนบอกมานะครับว่าให้ผมรีวิว ไอ ดี นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ผมจะมารีวิว ไอ ดี นะครับ เป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับ ที่เล่นมาตั้งแต่แรกนะครับ เล่นมาตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับ ตอนนี้เลเวลแปดสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือคุกกี้ epic นะครับ ทั้งคุกกี้ทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับ max หมดทุกตัวแล้วนะครับ max นะครับ ใช้คำว่าตันหมดทุกตัวแล้วนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่านี่เลย max หมดทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวละครให้อัพแล้วนะครับ ยกเว้น Legendary นะครับ ที่ผม <laughs> ยังไม่ได้ปั้นนะครับ นี่เลย max ทุกตัวนะครับสำหรับเกรด epic นะครับอ่ะหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อว่า max ทุกตัวจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า max จริงหรือเปล่านะครับอ่ะโอเค กดมาที่สนามแข่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูว่ามีอ่าสมมติว่าผมมีตั๋วอยู่นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ให้ดูกันนะครับ ก็ เวลาเปิดหีบทองนะครับ ถ้าคนที่ไม่มีคุกกี้ epic ตันนะครับ แน่นอนเลยนะครับ ว่าจะออกตัวละครนั้นๆ เป็นเศษห้าชิ้นนะครับ แต่ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ก็ออกเหมือนเดิมเป็นห้าชิ้นนะครับ แต่ <laughs> ก็คือออกเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นเงิน เห็นไหมครับ ว่าเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าคนที่คุกกี้ epic นะครับ ไม่ตันนะครับ เวลาเปิดหีบทองนะครับ จะออกมาเป็นเศษห้าชิ้นในตัวละครที่ยังไม่ตันตัวนั้นๆ แล้วแต่จะสุ่ม สมมุติว่ามีร้อยตัวที่ยังไม่ตันก็สุ่มเอาในร้อยตัวว่าจะห้าชิ้นเนี่ยจะไปออกตัวอะไรนะครับ แต่ถ้าเรามีตันทุกตัวแล้วนะครับ ก็จะสุ่มการออกเหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนเป็นเหรียญแทน เพราะว่าตัวละครเรา max นะครับ ซึ่งเราสุ่มได้เกินมาเป็นชิ้นส่วนเขาก็เลยแบบ เอ้ย ไม่อยากให้เราเสียฟรีทางเกมก็เลยเปลี่ยนเป็นเหรียญให้ ไอ ดี เรานะครับ ซึ่ง ไอ ดี เราไม่ต้องการเหรียญแล้ว <laughs> น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่มากกว่าที่ต้องการ ผมก็เลยจะเน้นย้ำผู้เล่นใหม่หลายคนว่า เอ้ยทำคุกกี้ rare นะครับ ให้ตันไวๆนะ เนี่ยเห็นไหมคุกกี้ rare ตันไวๆเนี่ยเปิดยังไงก็ได้เงินนะ rare common อะไรเงี้ยเนาะ ก็พยายามกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทุกคนนะครับปรบมือให้ผมหน่อย <laughs> ยินดีกับผมหน่อยนะครับ โอ้ก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนแบบ เออ มันเหมือนเราทำภารกิจสำเร็จนะครับ ผมเล่นมาตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับ เออ ส่งผมเล่นมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว เล่นตั้งแต่ศูนย์นะครับ ผมก็เล่นแบบเนี้ยมาเรื่อยๆ เปิดหีบทองมาทุกวัน ผมเล่นตั้งแต่ผมเริ่มเล่น ผมเปิดหีบทองวันละเก้ากล่องเก้ากล่องทุกวันนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ทำจริงๆนะครับ อ่า หลายคนนะครับ อันนี้ก็ถือว่ารีวิว ไอ ดี แหละเนาะ หลายคนมองว่าผมมีเพชรเยอะนะครับ มีเงินเยอะโดยที่แบบไม่ได้เติมเยอะอะไรขนาดนั้น สาเหตุหนึ่งเลยมาจากการที่ผมเล่นระยะเวลามานาน ผมเล่นเกมนี้มา สอง ปีกว่าๆนะครับ ในการเล่น สอง ปีนะครับ สอง ปีของผมเนี่ยนะครับ สอง ปีกว่าๆใน ไอ ดี หนึ่งนะครับ ไอ ดี เนี่ยชื่อ ไอ ดี ของผมนะครับ ก็คือผมเล่นผมไม่ได้ใช้เพชรมั่วนะครับ ผมใช้เพชรเฉพาะที่จำเป็นนะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุหลักนะครับ ที่ทำให้ ไอ ดี ผมมีเพชรเก็บเรื่อยๆ ไม่ไม่เพชรหมดเหมือนแบบ เออไม่เพชรหมด ไม่ไม่ได้แบบ ก็คือไม่ได้ไม่ใช่เพชรหมดหรอก ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบเพชรเหลือน้อยเกินอะไรเงี้ย ก็มีเพชรเก็บเรื่อยๆ เออค่อยๆเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ มีเพชรมีเพชรเพิ่มเรื่อยๆ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะเป็นคนเล่น อ่า ค่อนข้างที่จะคำนวณนิดนึงว่า เอ้ย มันจะใช้อะไรคุ้มค่าที่สุด จะไม่ใช้เพชรแบบสเปะสปะนะครับ อะไรประมาณนั้น จะเล่นแบบมีระบบนิดนึงนะครับ ก็เลยจะมีข้อดีก็คือแบบ เออ พอเราเล่นเป็นระบบเนี่ย เออ เราสบายขึ้นนะ ก็คือเราปั้นตัวละครที่มันจำเป็นจริงๆ เออ เรามีเพชรเก็บ มี มี มีของเก็บ ก็ทำให้เราแบบไปปั้นตัวละครหน้าๆได้อีกนะครับ ไม่ใช่แบบตัวอะไรมาก็ปั้น max ปั้น max ปั้น max นะครับ แต่ตัวละครไม่เก่งเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าคนที่ปั้นนะ ก็คือผมเล่นแบบนี้ของผมมาเรื่อยๆนะครับ เลยทำให้ผมมีเพชรเก็บนะครับ และอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำไมผมถึงได้ช้า ปกติแล้วอ่ะ ผมคาดการไว้สองปีเนี่ย ผมจะ max ใช่ปะ แต่มันเลยมาประมาณสอง ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ประมาณเกือบสองปีครึ่ง สาเหตุหลักก็มาจาก ผมนะครับ ไม่ได้เอาเพชรไปใช้นะครับ คือถ้าผมเอาเพชรไปใช้เพื่อจะทำตัวละครทุกตัวให้ max เนี่ย น่าจะตันตั้งแต่สองปีแล้วนะครับ ก็คือเอาเพชรไปเปิดหีบทองเพื่อยัดตัวให้มันตันไวๆแต่ผมเออเลือกที่แบบเลือกที่แบบเอ้ยเราเล่นไปเรื่อยๆดีกว่า เพราะว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยผมรีบทำอ่ะผมมองว่า เออมันมันเหมือนแบบเป้าหมายเราอะนะครับ มันจะหมด คือทุกคนเข้าใจคำว่าแบบเป้าหมายไหมเออเป้าหมายก็คือเราตั้งไว้อะแล้วถ้ามันหมดแล้วอะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตั้งเป้าหมายกับ ไอ ดี นี้อะไร อาจจะตั้งเป้าหมายเก็บเพชรหนึ่งล้านอะไรเงี้ยหรอ ผมก็ไม่มีเป้าหมายจะตั้งแล้วนะครับ เพราะว่าการเก็บเพชรเนี่ยนะครับ ผมก็เก็บเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่า ไม่ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งเป้าหมายอะไรยังไงดี ก็เลยเออ งั้นผมเลยเลือกที่จะแบบ ค่อยๆเล่นไปดีกว่า จะได้แบบ คือถ้าแบบตอนถ้าตอนนั้นผมตันนะ แล้วผมไม่ได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับคุกกี้รัน ผมว่าผมน่าจะเบื่อเกมคุกกี้รันไป เพราะว่ามันไม่มีเป้าหมายให้ผมแบบมาเล่นคุกกี้รันไง อย่างทุกวันนี้ที่ผมเล่นคุกกี้รันก็เปิดวันหีบทองวันละเก้ากล่องนะครับ วันละเก้ากล่องเก้ากล่องทุกวัน เพื่อที่จะพยายามทำตัวละครให้ตันนะครับ ก็มันเป็นแรงจูงใจนะให้ผมแบบอยากเล่นเกมคุกกี้รันด้วยนะครับ ก็คือการตั้งเป้าหมาย ตอนนี้ผมทำเป้าหมายสำเร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะเล่น ไอ ดี นี้น้อยลง แต่ก็จะมีเอาไปลง stream นะครับ ก็จะไปโฟกัส ไอ ดี รองนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับ ผมมี ไอ ดี รองนะครับ เป็น ไอ ดี น้องหนึ่งนะครับ จี ดี ซี ที่คาดว่าน่าจะจริงจังแล้วแหละ เพราะว่า ไอ ดี เนี่ยเราค่อนข้างที่จะทำตันหมดแล้ว ของพร้อมแล้ว ก็คือ ไม่ต้องใช้เวลาเล่นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็น่าจะมีการโยกย้าย ไอ ดี นะครับ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะรู้ว่า ไอ ดี ที่มันของตันๆแล้วเนี่ยมันมันก็ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะแล้วมันไม่เหนื่อยแล้วนะครับ ก็เอออาจจะแบบมีเวลาพักมากขึ้นด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยไปคุยกันใน stream ละกันเนาะก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยวันนี้จะมารีวิว ไอ ดี นะครับ ก็คือ ไอ ดี ผมนะครับ ตอนนี้เวล แปดสิบ นะครับ เวล แปดสิบ เวลเลเวล แปดสิบ นะครับ ก็อยู่ rank นะครับ Challenger หนึ่ง นะครับ นี่เลย rank Challenger นะครับ ก็คือ rank สนามแข่งนั่นเองนะครับ นี่นะเผื่อคนไม่รู้นะ นี่ rank สนามแข่ง rank สูงสุดก็คืออ่าลีอ่า Legend นะครับ rank Legend นะครับ ก็คือต้องต้องผ่านนะครับ Challenger หนึ่ง สอบขึ้นเป็น Legend ก็จะได้ถ้วยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะมาในส่วนต่อไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าการรีวิว ไอ ดี ต้องรีวิวอะไรบ้างนะครับ ก็หลายคนก็อยากรู้นะครับอาคุกกี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัวนะครับ ไอ ดี ผมมี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวนะครับ ตัวละครเดียวที่ไม่มีนะครับ ก็คืออ่าตัวละครพันปี <laughs> ก็คือบอกใน live stream แล้วว่ามีก็มีได้นะครับ แต่อยากทำให้มันดูแลไปอย่างนั้นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวละครเดียวใน ไอ ดี ของของผมนะครับ ที่ไม่มีก็คือคุกกี้พันปี และก็ไม่อยากจะให้รีบ buff มาด้วย <laughs> เพราะหลายคนอยากจะให้รีบ buff กันอันนี้เข้าใจนะครับ ส่วนตัวละครที่ยังไม่ตันนะตอนนี้นะครับ มีด้วยกันอาจจะเป็นคุกกี้ Legendary นะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกเอ่อเอาตามระดับหายากมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ จะเป็นภูตอัคคีนะครับกับแก้วมังกรนะครับ จะเป็นคุกกี้ Legendary สอง ตัวนะครับ ที่ยังไม่ตันณตอนนี้ ส่วนคุกกี้ที่เหลือนะครับ ตันหมดแล้วนะครับ ตันหมดแล้ว ใช้คำว่าตันหมดแล้ว สาม ตัวนะครับ ลืมพันปี โอ้โหลืมพันลืมลืมไปเลยว่ามีพันปีด้วยอ่าโอเคโอเคขอโทษนะผมผมไม่ได้ตั้งใจที่จะลืมพันปีนะ แต่มัน <laughs> มันไม่ได้ขึ้นน่ะ คือถ้าเราเออถ้าถ้าผมแบบ <laughs> ถ้าไอดีถ้าไอดีผมนะ มีคุกกี้พันปีก็ก็จะขึ้นเนาะตรงนี้ผมนับ แต่มันไม่ขึ้นให้ผมนับไง ผมก็นึกว่าสองตัวสามตัวนะครับ จะมีภูตอัคคีนะครับอ่าภูตอัคคีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า ดากอนนะครับดากอนคุกกี้แก้วมังกร แล้วก็คุกกี้พันปีนะครับ จะมีสาม สามด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สามภูตอัคคีแก้วมังกร แล้วก็พันปีนะครับ ที่ยังไม่ตันนะ <laughs> โอ้ลืมพันปีนะครับอ่ะมาดูในสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนี่จะมีด้วยกันทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ เออทำไมมันเยอะกว่า <laughs> เยอะกว่าคุกกี้อ่ะไม่เป็นไร อาจจะมีแบบสัตว์เลี้ยงพิเศษอะไรที่ผมมีด้วยอ่ะก็นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับอ่าส่วนที่ยังไม่ตันเยอะมากเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงผมไม่ได้ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่ผมยังไม่มีก่อนนะครับ มีปะอ่าผมไม่มีมิสเตอร์ฟาโซลานะครับ เดี๋ยวเอาเพชรปลดไปเลยนะฮะ เพราะว่านี้ไม่ต้องใช้เพชรปลดนะอ่ะมิสเตอร์ฟาโซลานะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวเราเออ เอ้า ถ้าเราใช้อันนี้ปลดมาก็เท่ากับว่า เอ้า ถ้าเราใช้อันนี้ปลดมาก็เท่ากับว่า ไอ ดี เรายังไม่ตันดิใช่ไหม เออ เพราะว่า ไอ ดี เรายังไม่ตันทุกตัว ไอ ดี เรายังเปิดได้อยู่ เปิดได้มิสเตอร์ฟาซอลลา โอ้โห จบแล้ว ไอ ดี เราไม่ตันนะฮะ โอเค ต้องขออภัยช่วงต้นคลิปด้วยนะครับ ที่ดันไปพูดว่า ไอ ดี เราตันทั้งหมดแล้ว ไอ ดี เรายังไม่ตันนะครับ โอ้โห นะครับผมก็อ่ะยังดีใจยังได้ยังได้เปิดหีบทองมาละเก้ากล่องต่อนะครับ มา โอเค เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมมีอาสัตว์เลี้ยงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตัวนะครับ ครบทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวละครที่ยังไม่ตันนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ อันนี้หกแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัว <laughs> ก็คือมิสเตอร์ฟาซอลลาที่ยังไม่ตัน ใช่ไหม อ่ะเอาอันดับเลเวลนะครับ เลเวลเลเวลนะครับอ่ะ นี่เลยนะครับ ตัวละครที่ยังไม่ตันนะครับ จะมี อุ้ย เยอะนะอ่าไม่นับ เออไม่นับไอ้นี่ละกันเนาะมันเป็นเอ่อของพิเศษอะจากดอยไม่นับแล้วกัน เพราะว่ามันหาไม่ได้เป็นของ rare นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดนะครับเจ็ดตัวด้วยกันเอ้ยเจ็ดสัตว์เลี้ยงนะครับ จะมีสัตว์เลี้ยงของแม่มดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเอ่อไม่แน่ใจไม่น่า combo เป็นฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นสัตว์เลี้ยงของนักธนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของผู้ผู้รักษามิติเวลากับครัวซองนะครับ เฟืองนิรันดร์แล้วก็จะมีมังกรพายุหมุนนะครับอ่าไม่ combo กับใครเลย แล้วก็จะเป็นอ่าโกเลมมรกตนะครับ ไม่ combo เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นสุดท้ายมิสเตอร์ฟาซอลลาทีนะครับ จะ combo กับตัวละคร อ่ามินช็อกโก้ ใช่ปะ อ่ามินช็อกโก้ใช่นะครับ ก็จะมีด้วยกันเจ็ดนะครับที่ยังไม่ตัน ส่วนสมบัตินะครับ หลายคนก็น่าจะอยากรู้กันนะครับ สมบัตินะครับอ่าที่ไม่ตันนะครับณตอนนี้ก็มีด้วยกันน่าจะสามชิ้นนะครับ จะมีสมบัติใหม่นะครับ ก็คือกรงเล็บมังกรจิ๋ว นะครับหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นคัมภีร์ฝึกฝนนะครับสองชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวอ่าสมบัติ Legendary เพิ่งเข้ามานะครับ หยดเพลิงบริสุทธิ์สามชิ้นด้วยกันนะครับ ที่ยังไม่ตันนะครับไพ่ผู้พิทักษ์ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ไม่ได้ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะอ่ะ โอเคนะครับ มาในส่วนต่อไปนะครับ ก็น่าจะละเอียดขึ้นนะครับอ่ามาดูกิวเนี่ยมาดูกิวผมกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมอยู่กิวคาเคนนะครับ ก็ เอ้ยโอ้โหเขาเล่นบิงโกกันแล้วนะครับช่องแรกอ่าเราเปิดไปบ้างนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ผมอยู่กิวคาเคนนะครับ ตอนนี้กิวเต็มแล้วนะครับอ่ามีเหรียญอ่ะเดี๋ยวผมมาเปิดตรงนี้ให้เลยดีกว่านะครับ ก็จะมีกระเป๋าเนาะก็จะมีเพชรห้าแสนเงินสามร้อยหกสิบสามล้านนะครับ ลูกบาศก์หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับ นี่เลยอ่าอย่างเอาเด่นๆก็จะมี potion นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบขวด ดาวเกลือสิบหกดาวนะครับอ่ เศษลูกเศษผงลูกแก้วนะครับสามร้อยเก้าสิบนะครับผงเอาไว้อัพสมบัติสลักสมบัตินะครับ แล้วก็จะมี mileage นะครับ อันนี้มันจะมี mileage สองอย่างแล้วนะ จะเป็น mileage คุกกี้กับ mileage สมบัตินะครับ mileage คุกกี้ผมมี หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วน mileage สมบัติเนี่ยผมมี สองร้อยสี่สิบ นะฮะ น้อยมาก อันนี้ก็จะเป็น potion พิเศษนะครับ potion พิเศษนะครับผมเนาะ ก็เอาไว้เพิ่มร่างพวก special upgrade อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็จะมี point สี่พัน point อ่า point legend พันเจ็ดร้อย นะครับอ่าน้ำน้ำน้ำยา น้ำมันการันตีนะครับ ของรางวัลก็มีประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่น่ามีอะไรเยอะละนะครับ มีแค่นี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับการรีวิว ไอ ดี นะครับผมก็ ในส่วนต่อไปนะครับ เออถามว่า เอ่อผมเติมอะไรบ้างนะครับ ณ ตอนนี้ ไอ ดี ผมเติมแต่ Royal Club นะครับ ก็น่าจะคิดว่าน่าจะเติมแพ็คนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่มีเงินนะฮะ ก็แนะนำแพ็คนี้เลยนะครับ เก้าสิบเก้า บาท เจ็ดพัน เพชร คุ้มกว่านี้หาไม่ได้แล้วนะฮะ เก้าสิบเก้า บาท ใครที่ไปเติมร้านเติมเกมก็จะถูกกว่านี้นะครับ ร้านคุกกี้แลนด์นะครับ ก็ไปอยู่ใต้ description ไปเติมกันได้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปด บาท ที่ผมไปดูราคามา อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับ ก็ลองทักไปถามดู เดี๋ยวผมว่าจะเติมอยู่เหมือนกัน อ่ะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะไปแนะนำ trick ให้ละกันเนาะเทคนิคดีๆที่ผมแบบเออพอที่จะแนะนำได้แนะนำให้นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Uh,